ตอนนี้เราได้ลักษณะประมาณนี้ใช่ไหมครับ ในการแบบใช้งานนะครับ โอเค คราวนี้ก็เดี๋ยวมาตั้งโจทย์ละกันสมมติว่าผมจะลองเติมข้อมูลต่างๆ เราสามารถจะใส่ text ได้นะก็กดคลิกที่ text ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมาแปะตรงนี้ก็ได้ เราสังเกตว่าตัวเล็กนิดนึงเนาะ แล้วก็ขยายขนาดครับ สมมติว่าผมจะพิมพ์เป็นสิ่งที่ทำให้มีความสุข โอเค เห็นปะ interface ของเพื่อนก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะครับเนี่ยผมก็ตั้งเป็นหัวข้อละกัน เอาแค่ประมาณนี้ละกัน แล้วก็ตั้งไว้นี่สมมติเราจะ brainstorming กันนะครับตั้งเป็นหัวข้อประมาณนี้ โอเคนะครับ หลังจากนั้นเสร็จทำอะไรล่ะ ก็ช่วยกัน dev นะช่วยกัน dev อันเนี้ยผมสาธิต เช่นเป็นอันเนี้ยเป็นข้อความหนึ่งเห็นไหมครับ สมมติเนาะก็จะขึ้นเป็นข้อความหนึ่งบอกว่าใครเป็นคน dev นะตรงนี้ผมก็ใส่เป็นลักษณะเนี่ยหรือว่าข้อความสองอันนี้เป็นข้อความ visitor หรือว่าเพื่อนอีกคนนึงนะครับเนี่ยเห็นปะก็ขึ้นมาเหมือนกัน เราก็สามารถปรับได้เห็นไหมครับอันนี้ก็คือช่วยกันทำงานเองครับ เป็นตัวของการทำแบบ brainstorming นะที่เราสามารถทำได้แล้วก็จะมี cursor บอกว่าใครกำลังทำอะไร ใครกำลังกดอะไรอยู่ตรงไหนนะก็จะสามารถแบบขึ้นขึ้นมาให้เลยเนี่ยมัน real time มากๆเนาะด้านซ้ายตรงนี้ก็คือของ owner ด้านขวาคือของ visitor หรือว่าเพื่อนในทีมของเราผมแค่จำลองตัวเองเป็น สอง คนนั่นเองให้ทุกท่านเห็นว่าสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับโอเค ซึ่งในที่นี้ครับเราสามารถยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าผมพิมพ์ตรงนี้ว่าเป็นข้อความ Aj. NesT นี่เนาะผมก็ตัวเล็กนิดนึงอ่าประมาณนี้ละกันนะครับ เราสามารถกดตรงนี้ใช่ไหมครับ จะมีสัญลักษณ์ตรงนี้ครับที่เป็นตัว show author ก็คือโชว์ผู้แต่งคือใครปะก็จะโชว์ชื่อให้ด้วยว่าใครกำลัง dev ในตัว Post-it หรือ Sticky Note ไหน มีตัว add tag ด้วยครับ add tag ก็คือเช่นเฮ้ยงานเนี่ย complete ไปแล้วนะ หรือจะเป็นแท็กชื่ออะไรก็ได้เนาะที่ง่ายๆนะครับ แล้วแต่เราเลยอะหรือเป็นแท็กเป็นอันนี้เป็นไอเดีย อันนี้เป็นแท็ก process in progress นะครับ เป็น start เป็น done เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่เราจะตั้งหรือตั้งเป็นหมวดผลิตภัณฑ์ก็ได้ แบบนี้ว่าผมเปลี่ยนสีใช่ไหมแล้วกด create เห็นปะก็จะขึ้นแท็บขึ้นมา หรือเป็นแท็บของ product แบบนี้ครับ เราก็ ตั้งได้ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นแท็บมา อันเนี้ยสามารถแบบ add on ได้ตลอด หรือถ้าเราต้องการปรับแก้ไขก็กดคลิกตรงนี้ครับ แล้วก็กด delete tag แท็กก็จะหายไปนะ หรือจะมีตัว emoji ตรงนี้ก็ได้เนาะ emoji ก็คือ add emoji เช่น โอเค เอา emoji นี้ละกันปึ๊บ แบบนี้ครับ ก็จะแสดงความคิดเห็นต่างๆ ในนี้ได้ ซึ่งในของฝั่งหน้าเพื่อนของเราก็จะขึ้น interface เหมือนกัน เพราะเป็น real time เห็นไหมครับนี่เป็นแบบดีมากๆเนาะในในการใช้งาน หรือเพื่อนให้ฝั่งตรงนี้ต้องการจะคอมเมนต์แล้วก็กดสัญลักษณ์คอมเมนต์ตรงนี้ครับปึ๊บเขาคอมเมนต์เลยว่าชอบมากเลยครับอ่าแบบนี้ครับแล้วก็กดจึง ตรงนี้ก็บอกชอบมากเลยครับ เห็นไหมครับ สามารถเป็นขอบสีอะไรที่เราต้องการก็ได้เนาะเพื่อจะให้เด่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาอีกฝั่งหนึ่งมาดูเขาก็จะกดดูเนาะว่าคนนี้คอมเมนต์ว่าอะไร โอเคคอมมีคอมเมนต์ว่าชอบมากเลยครับ แบบเนี้ยก็ได้เช่นเดียวกัน ก็จะบอกเลยว่าคอมเมนต์มาเมื่อไหร่